สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากับ Drgreen นะคะ ก็เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบ servo 20 kVA +-1% นะคะ ราคาก็ 39,400 บาทค่ะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ให้มีอายุที่ยืนยาวนานขึ้นนะคะ แล้วก็ทนทานนะคะ เป็นหม้อแปลงขดลวดเต็มแอมป์เต็มมาตรฐานโลกนะคะ พวก ISO CE ค่ะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะทำไมคะรองรับไฟตกต่ำสุด 90 โวลต์ไฟเกิน 300 โวลต์นะคะ รองรับโหลดเนี่ยได้ที่ 136 แอมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากแล้วก็ระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ ทนทานนะคะ ปรับไฟไวแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ นี่นะคะก็คือจะเป็นรีวิวจากการพูดจากใช้ งานจริงนะคะ จากลูกค้าในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ทุกคนค่ะ คือต้องบอกว่าตัวหนักตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ในเรื่องการแพ็คเนี่ยก็จะมีกล่องไม้แข็งแรงนะคะ แพ็คอย่างดี มีโฟมหนากันกระแทกห่ออย่างดี มีวัสดุกันชื้น มีใบรับประกันให้นะคะ ลูกค้าก็สบายใจได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อนี่ก็คือจะเป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดนะคะให้เลือกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะมีนะคะที่เป็นสายที่เป็นช่องต่อละกันเนาะเป็นช่องต่อสายไฟเข้าสายไฟออกมีครบนะคะ มีสายดินด้วย และนี่นะคะก็คือจะเป็นมาตรฐาน ISO 9001 นะคะ ที่เป็นมาตรฐานรองรับนะคะ ก็คือจะเป็น servo นะคะ Drgreen ตัวนี้จะมีมาตรฐาน ISO 9001 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่จะต้องการที่จะสั่งละกันนะ สามารถที่จะสั่งได้นะคะที่ Drgreen นะคะ หรือว่าจะโทรมาได้ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2366 ได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID Line @drgreen ได้เลยค่ะ